สวัสดีครับน้องๆพี่นกหวีดเองนะครับ หัวข้อที่พี่จะพูดในวันนี้พี่มั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆม.ปลายทุกคนแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ พี่นกหวีดจะพูดถึงข้อสอบ TGAT ส่วนที่เป็น Critical and Logical Thinking หรือที่หลายคนเรียกกันว่า part ตรรกะหรือ part เหตุผลนั่นเองครับ คือเมื่อประมาณช่วงเดือนกันยายนปี 64 เนี่ยทปอ.เขาก็มีการยกตัวอย่างเกี่ยวกับข้อสอบ TGAT ส่วนนี้มาให้บ้างแล้วนะครับ มาดูกันเลย บอกไว้ก่อนว่าพี่นกหวีดเนี่ยได้เอามาดัดแปลงนิดหน่อย เพื่อให้มันดูน่ารักเข้ากับสไตล์ของพี่นะ มีสัตว์อยู่ 4 ตัวได้แก่จิ้งจก จิงโจ้ เต่า เม่น และก็หอยทาก ทั้ง 4 เป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งพี่นกหวีดก็เลยบอกว่า เอ้ย คุณสัตว์ทั้งหลายมาเล่นเกมกันไหมกติกาง่ายๆ ให้ทุกตัวเข้าแถว หันหน้าไปทางเดียวกัน และห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด จากนั้นจะแจกดอกไม้ให้แต่ละตัว โดยมีดอกไม้อยู่2สี คือสีแดงและก็สีเหลือง สีละ2ดอก แต่ละตัวเนี่ยจะไม่รู้ว่าตัวเองได้ดอกไม้สีอะไร เพราะจะแปะเอาไว้ข้างหลังแบบนี้ คำถามง่ายๆก็คือ ใครรู้บ้างว่าตัวเองนั้นได้ดอกไม้สีอะไร พี่นกหวีดก็จะกระซิบถามคุณจิงโจ้ก่อน แน่นอนว่าคุณจิงโจ้ตอบได้ทันทีเลยว่าสีแดง เพราะคุณจิงโจ้นั้นสามารถมองเห็นดอกไม้ของเพื่อนๆได้ทั้งหมดเลย ซึ่งก็มีสีเหลือง2ดอก และมีสีแดงแค่1ดอก แสดงว่าดอกที่เหลือของตนเองนั้นก็ต้องเป็นสีแดงแน่นอน ถูกต้องแล้วครับ ต่อไปถามคุณเต่าบ้าง คุณเต่าครับ คุณได้ดอกไม้สีอะไร คุณเต่าก็ตอบได้ทันทีเช่นกันว่าสีแดงครับ เพราะว่าคุณเต่านั้นมองเห็นแล้วว่าเพื่อนๆข้างหน้าเขาทั้งสองตัวเนี่ยได้ดอกไม้สีเหลืองกันทั้งคู่เลย ก็แสดงว่าจะเหลือแค่ดอกไม้สีแดงเท่านั้น ซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับต่อไปก็ถึงคิวของคุณเม่นแล้ว คุณเม่นบอกว่าผมมองเห็นแค่ดอกเดียวคือของเจ๊หอยทาก ผมก็เลยไม่รู้ว่าดอกที่ผมได้เป็นดอกสีอะไร มันเป็นได้ทั้งแดงแล้วก็เหลือง ถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดถึงของเจ๊หอยทากเลย เขาอยู่หน้าสุดไม่เห็นของใครเลย คงไม่รู้แน่นอน โอเค งั้นเรามาลองเล่นกันอีกสักตา คราวนี้ขอสลับดอกไม้หน่อยละกัน แต่ไม่ว่าจะสลับยังไง คุณจิงโจ้ที่อยู่ท้ายแถวก็ยังรู้อยู่ดี เพราะเขาเห็นดอกไม้ของเพื่อนทุกตัวตอบได้อยู่แล้ว แต่คราวนี้คุณเต่ามีปัญหาแล้วล่ะ คุณเต่าเขาเห็นว่าเพื่อนข้างหน้าเขาทั้งสองนั้นได้ดอกไม้กันคนละสี แสดงว่าที่เหลืออีก2ดอกก็ต้องเป็นดอกสีแดง1ดอก และสีเหลืองอีก1ดอกเช่นกัน รอบนี้คุณเต่าตอบไม่ได้ แต่ถ้าในกรณีนี้คุณเต่ารู้ว่าจิงโจ้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังตอบว่าอะไร หมายความว่าการเล่นเกมนี้ไม่ได้เป็นการกระซิบถาม แต่เป็นการให้พูดออกมาเลย คุณเต่าก็จะสามารถตอบได้ เพราะคุณเต่าเห็นแล้วว่าเพื่อนข้างหน้ามีดอกสีแดงและเหลืองอย่างละดอก และจิงโจ้ก็ได้สีแดง แสดงว่าที่เหลือของเขาก็ต้องเป็นสีเหลืองแน่นอน ส่วนคุณเม่นก็เช่นกันเขาไม่สามารถบอกได้แต่ถ้าเขาได้ยินว่าเพื่อนข้างหลังตอบอะไรเขาก็จะตอบได้เหมือนกับคุณเต่าเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้สีแดงกับสีเหลืองออกไปแล้วอย่างละดอกรวมกับดอกสีเหลืองของเจ๊หอยทากข้างหน้าอีกหนึ่งดอกที่เหลือก็จะมีแค่ดอกสีแดงเท่านั้นถ้าแบบนี้คุณเม่นก็จะตอบได้เช่นกันครับ และสุดท้ายเจ๊หอยทากก็เช่นกันคือถ้าให้ตอบเลยโดยไม่ได้ยินว่าเพื่อนๆตอบอะไรเนี่ยก็จะตอบไม่ได้แต่ถ้ารู้ว่าเพื่อนตอบอะไรเจ๊หอยเขาก็จะรู้ว่าดอกไม้ที่ตัวเองได้อะคือสีอะไร เอาล่ะทีนี้เพื่อให้ได้ใช้ความคิดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยพี่นกหวีดก็จะก่อกำแพงกั้นไว้ตรงนี้ระหว่างคุณเม่นกับเจ๊หอยทาก ให้คุณจิงโจ้ตอบก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยแต่คราวนี้คุณจิงโจ้จะมองเห็นแค่ดอกไม้ของคุณเต่าและคุณเม่นแค่2ดอกเท่านั้นเพราะมีกำแพงเจ้าปัญหากั้นเอาไว้ทำให้ไม่สามารถเห็นดอกไม้ของเจ๊หอยทากดังนั้นตานี้คุณจิงโจ้จึงตอบไม่ได้ ส่วนคุณเต่าก็เจอปัญหาคล้ายๆกันคือเห็นแค่ดอกเดียวที่อยู่ตรงหน้าจึงไม่สามารถตอบได้ว่าตนเองนั้นได้สีอะไรแต่ถ้ากติกาบอกว่าให้สัตว์แต่ละตัวตอบออกมาดังๆให้ตัวอื่นได้ยินคุณเต่าก็จะรู้ว่าคุณจิงโจ้นั้นไม่สามารถตอบได้นั่นก็หมายความว่าดอกไม้ที่คุณจิงโจ้เห็นน่ะเป็นคนละสีกันเพราะถ้าดอกไม้ของคุณเต่ากับคุณเม่นเป็นสีเดียวกันคุณจิงโจ้ก็จะสามารถตอบได้ทันทีอย่างไม่ลังเลเลยดังนั้นดอกไม้ของคุณเต่ากับของคุณเม่นจะต้องเป็นคนละสีกันอย่างแน่นอนคุณเต่าจึงสามารถตอบได้ว่าดอกไม้ที่ตนได้เป็นสีเหลืองซึ่งเป็นสีที่ตรงข้ามกับดอกไม้ของคุณเม่นนั่นเอง ในกรณีนี้ของคุณเม่นก็เช่นกันครับเขาจะไม่สามารถตอบได้หากไม่ได้ยินว่าเพื่อนตอบอะไรแต่ถ้ารู้ว่าคุณเต่าได้สีเหลืองและคุณจิงโจ้ตอบไม่ได้คุณเม่นก็จะรู้ได้เหมือนกันว่าตนเองได้สีอะไรโดยเหตุผลก็เหมือนกับของคุณเต่าครับ ส่วนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเจ๊หอยทากของเรานี่แหละถูกแยกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตนเองนั้นได้ดอกไม้สีอะไรถึงแม้ว่าจะได้ยินว่าคุณจิงโจ้ตอบไม่ได้คุณเต่าได้สีเหลืองและคุณเม่นได้สีแดงก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าของตัวเองนั้นสีอะไรเพราะก็ยังเหลือดอกไม้อีก2สีที่ต้องแบ่งกันกับคุณจิงโจ้ ดังนั้นสรุปได้ว่าหากเกมนี้เป็นการกระซิบคำตอบโดยไม่ให้ตัวอื่นๆรู้ด้วยกรณีแบบนี้จะไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองนั้นได้ดอกไม้สีอะไรดังนั้นคนคิดเกมนี้จึงต้องเพิ่มกติกาเข้าไปอีกนั่นคือ ใครตอบได้ก่อนเป็นผู้ชนะนั่นหมายความว่าใครรู้ก่อนก็ตอบออกมาดังๆได้เลยถึงจะมีเพื่อนๆตัวอื่นได้ยินก็ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายแล้วผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือคนแรกที่ตอบ เรามาตัดตัวเลือกออกก่อนดีกว่า ตัวแรกเลยที่ไม่มีโอกาสชนะก็คือเจ๊หอยทากนั่นแหละ ตามมาก็คือคุณเม่น ทั้งสองตัวตกอยู่ในสถานะเดียวกัน คือไม่เห็นของใครเลย เจ๊หอยทากเนี่ยถูกกั้นให้อยู่ตัวเดียว ส่วนคุณเม่นก็เห็นแต่กำแพง ถึงจะได้ยินตัวอื่นตอบ แล้วค่อยตอบทีหลังก็ไม่ชนะอยู่ดี เพราะกติกาใหม่ก็คือตอบก่อนชนะ คราวนี้ก็เหลืออยู่2ตัวที่แข่งกัน น้องๆคิดว่าใครน่าจะชนะครับ หลายคนอาจคิดว่าคุณจิงโจ้นั้นได้เปรียบคุณเต่า เพราะเขาเห็นมากกว่า มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจเยอะกว่า น่าจะได้เปรียบแหละ จริงครับ คนที่มีข้อมูลมากกว่าได้เปรียบก็จริง แต่ต้องดูที่ข้อมูลที่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ถ้าดอกไม้ที่อยู่หน้าคุณจิงโจ้เป็นสีเดียวกันทั้งสองดอก แบบนี้คุณจิงโจ้ก็จะตอบได้ เพราะว่าเหลืองเนี่ยออกไปแล้ว2ก็แสดงว่าที่เขาได้คือแดง แบบนี้คุณจิงโจ้ก็จะเป็นผู้ชนะ หรือจะแบบนี้ แดง2ที่เหลือก็ต้องเป็นเหลือง คุณจิงโจ้ก็จะตอบได้ทันที และเป็นผู้ชนะเช่นกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกไม้2ดอกที่อยู่ข้างหน้าคุณจิงโจ้เป็นคนละสีกัน คุณจิงโจ้จะลังเลทันทีและไม่สามารถตอบได้ นอกจากจะเดาเอานะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นประโยชน์จะไปตกอยู่ที่คุณเต่า ยังไงนะหรอ ก็เกมนี้แข่งกันที่ความเร็วด้วยใช่ป่ะ ใครตอบได้ก่อนชนะ ที่ผ่านมา2ตาเนี่ยคุณจิงโจ้ตอบเอาตอบเอา แต่พอรอบนี้ลังเลไม่กล้าตอบซะงั้น แสดงว่าข้อมูลที่คุณจิงโจ้มีไม่เพียงพอในการตัดสินใจ นั่นหมายความว่าดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าของคุณจิงโจ้ต้องเป็นคนละสีกัน แน่นอนครับ คุณเต่าสามารถมองเห็นดอกไม้ของคุณเม่น เมื่อเห็นว่าเป็นสีอะไรก็สามารถตอบได้ทันที เพราะดอกไม้ที่ตนเองได้จะต้องเป็นคนละสีกับของเพื่อนที่อยู่ข้างหน้ายังไงล่ะครับ ดังนั้นสิ่งที่มีผลต่อเกมนี้มากๆเลยก็คือกติกาที่บอกว่าตอบได้ก่อนชนะ เพราะถ้าไม่มีกติกาข้อนี้ระบุไว้ โอกาสที่เกิดขึ้นได้จะมีมากมายเลย พี่นวีจึงคิดว่าข้อสอบลักษณะนี้น้องๆต้องทำด้วยความระมัดระวังที่สุด โจทย์หรือกติกาสำคัญมากๆครับ ส่วนนี้ก็เป็นแนวตัวอย่างข้อสอบที่ทปอ.เปิดเผยออกมานะครับ โจทย์คือผู้ชาย4คนยืนหันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน สวมหมวกกันคนละใบ โดยหมวกมีทั้งหมด2สี สีละ2ใบ คือขาวกับดำ ทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองนั้นสวมหมวกสีอะไร คำถามก็คือ ใครจะเป็นคนแรกที่รู้ว่าตัวเองนั้นสวมหมวกสีอะไร และทำไม ที่น่าสนใจคือคำว่าทำไมนี่แหละ เพราะพี่ได้ยินมาว่าข้อสอบ TGAT เนี่ยมันจะเป็นแบบ choice เป็นแบบตัวเลือก พี่จึงคิดไม่ออกว่าเขาจะทำออกมายังไง ติดตามกันต่อไปนะครับ เจอกันใหม่เร็วๆนี้ พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย